สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Hide and Seek นั่นเองค่ะ ซึ่งแบบนี้คือเงียบมากทุกคน เนี่ย เงียบกิ๊บเลย อันนี้อุ้ยตัวน่ารักทั้งนั้นเลย อ๋อ มันไล่การโตนะคะ นี่ขอเป็นตัวนี้น่ารักอะ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็ยังเป็นแบบตัวเล็กนะคะ เนี่ยชอบที่แบบมันไม่มีเสียง อุ๊ย อะไรอ่ะ <laughs> น่ารัก แมปมันเป็นการ ไอ้ซ่อนเหรอ นี่ทุกคน เฮ้ย อันนี้คือน่าสนุกนะ เดี๋ยวลองเล่นดู ทึบ นี่ อุ้ยมีเพื่อนเป็นเหมือนเราด้วย น่ารักเวอร์ทุกคนเนี่ย อุ้ย5 ขวบ2 ขวบ นี่เรา1 ขวบอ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 วบ <laughs> นี่เลยทุกคนก็คือว่าเนี่ย มันใช่ Hide and Seek หรอ หรือเป็นการหากับการแอบนั่นเอง แบบนี้เงียบมากทุกคน มาดูข้างบนจะมีอะไร อุ้ยเอ้ย กี่ขวบเนี่ยตัวนี้สีใช่ไหมอุ้ย2 ขวบนะคะ นี่เรา1 ขวบเรายังไต่เป็นเลย นี่เลยทุกคนตืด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  หยุดหยุดหยุดไต่ผิดข้างค่ะทุกคนไม่ใช่อะไร โอ้โห มาทุกคน ตืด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 ข้างบนมีตัวไหน3 ขวบ นะคะ แล้วนี่คือลงมาข้างล่างนะทุกคน นี่ว้าว obby มี obby ด้วย อุ้ยอะไรอะแบบมันต้านไม่ไหวเหรอ นี่ทุกคนพอแล้ว นี่เลยนะคะ อุ้ยนี่ก็เป็นบล็อกน่ารักน่ารักนะ อุ้ย มันขังกันและกันได้ด้วยเหรอ นี่ อันนี้ก็เปิด อันนี้ก็ปิดนะคะ นี่ โอ้โห เพื่อนเปิดซะงั้น เอามา อุ้ยอุ้ย มีเพื่อนแนะนำทางค่ะทุกคน นี่ นี่ ฮึบ อึบ เพื่อนขีดไปแล้วนะคะ ทึบ งั้นก็ต้องเป็นสีแดงใช่ไหม อึบ ใช่ค่ะทุกคน แล้วก็สีอะไรเนี่ย อึบ บึบ มาสีเหลืองนะคะ อุ้ย ไม่ใช่นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ ก็น่าจะเป็นแดงแหละค่ะ เฮ้ยผิด เฮ้ย โอ้โห เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ โอเคมานี่ นี่น่ารักน่ารักนะทุกคนแบบตาเหลือก นี่เลย อันนี้เพื่อนตึ๊บตึ๊บไม่รู้ว่าเพื่อนไปดาวอะไรหรือเปล่านะ นี่เลยทุกคนทึบนี่ ทึบนี่เลย อุ้ย อุ้ย อันนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ แต่คิดว่าน่าจะอันนี้แหละค่ะ เพราะมันส่งไม่เหมือนกัน เอ้ยใช่ อุ้ยอะไรอ่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นแต่หัว โอ้โห เพื่อนอันนี้ ทึบเพื่อนไปดาวไหนนะ นี่เลยทุกคนแล้วก็สีเหลือง นี่นะคะ ตัวอะไรเนี่ย แล้วก็ โอ้โหข้างบนก็ อ๋อ 15 ขวบนะคะ อุ้ยตกเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้พรมเหมือนเพื่อนนะคะ อุ้ยเขา save เขา save เออเขา save เลยล่ะ นี่ทุกคนทึบ ทึบ โอ้โหตายอีกแล้วอ่ะ ทุกคน โอ้โห ชอบตายจังเลย ขี้ชอบตายจริงๆ นี่ทุกคนทึบ นี่ฮึบ ทึบ อึบ อึบ ฮึบ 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 นี่ทุกคน อันนี้ 11 ขวบนะคะฮึบ เอ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยสีขาวๆมันเป็นจุดสี ทุกคนทึบ ฮึบ ฮึบ อึบ โอ้โห อีกแล้วครับผม อุ้ยอะไรเนี่ยทุกคนตายบ่อยมากเลยอ่ะ ฮึบ อึบ อุ้ยต่อไป 14 ขวบ โอ้โห ตลกมากทุกคน โอ้โห นี่ save ทึบ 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 save นี่ทุกคน ทึบ ทึบ ฮึบ นี่เลยทุกคนทึบ ทึบ ทึบ โอ้โห คือสูงมากทุกคน อึบ ทึบ ทึบ อุ้ยล่วงงับ โอ้โห มาอันนี้กัน ต้องใช้อันนี้แหละ ไม่ไหวแล้ว อึบ โอ้โห ฮึบ ทึบ มาจุด save เลยทุกคน อุ้ย 13 ขวบ น่ารักอ่ะ นี่ <laughs> นี่อ้า ตก ไป <laughs> นี่เลยทุกคนทึบไปดูกัน เอ้ย เขามา save จุดนี้ซะงั้น อะไรอ่ะ เขา นี่นะ คือ นี่น้องมิวนะคะ มาตรงนี้คือเขาไป save จุดล่างให้เฉยเลยอ่ะ มันไม่ได้นะทุกคนนะ <laughs> นี่เลยนะคะฮึบ ทึบ อุ้ยอันนี้16 ขวบ อุ้ยตัวอ้วนมากเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยตกเงียวเรียบร้อย โอ้โห ฮึบโอเคชึบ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  ฮึบฮึบฮึบโอ้โหต่อมา2 ขวบอุ้ยน่ารัก นี่เลยทุกคนทึบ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 โอ้ยออบบี้มันโอ้โห ยาวไกลมากอุ้ยแต่ก็ไม่ไกลนะอันนี้12 ขวบนะคะ นี่เลยทุกคนทึบทึบ ทึบ ต่อไปก็ กี่ขวบนะอุ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นไหมเล็กมาก คือมันเป็นสิ่งกีดขวางนะคะ เอาอ๋อทางนี้นี่ทุกคน เนี่ยดูดิ ฮึบ โอ้โห ชึบ ชึบชึบ กี่ขวบโอ้โหเท่าไหร่20 ขวบนะคะยาวมากยาวเหมือนเปรตเลยอ่ะโอ้โห ฮึบ โอ้โห ตกอ่ะโอ้โห อะไรเนี่ยฮึบ ชึบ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 ฮึบนี่เลยทุกคนอุ้ยตัวนี้มันเล่นเลย17 ขวบนะคะทึบ ทึบโอ้ยเกือบไปแล้ววะโอ้ไม่ก็แบบนี้คือไม่มีเสียงย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่มีเสียงเลยทุกคน โอ้โห คือเงียบมากทุกคนได้ยินอะไรไหมคะ เห็นไหมไม่มีเสียงเลย คือก็ยังคืองงอ่ะ ทุกคน เฮ้ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเป็นอะไร18 ขวบนะคะนี้ ทึบ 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 ทึบนี่เลยทุกคนทึบ ทึบเอ้ย ต่อไป19 ขวบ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 ยูฮูถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ถึงเส้นชัยแล้วอุ้ย ฮะตั้งนานเพิ่งอ่านได้8 นาทีทุกคนเฮ้ยเอาจริงดิ เอา4 มิล ทึบเฮ้ยตั้งนานเพิ่งอัดได้8 นาทีทุกคน เฮ้ย นี่ทุกคนดูดิตามุตามีน่ารักไปกันเราลงไปข้างล่างกัน อุ้ยอย่าพาข้าสู่ความตายเลยขอร้องขอร้องเถอะ เรียบร้อยค่ะ โอ้ยเดียสมอเล่แล้วง่าโอ้โห ทุกคนเอาจริงดีตั้งนานเพิ่งอัดได้8 นาที มันจะเวอร์เกินไปไหม ฮึบนี่อึ๊บโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยชึบ เอาใหม่ทุกคน ดึ๊บ นี่ทุกคน ฮึบ เอ้ยอะไรอ่ะไม่ได้อีกแล้วทุกคน เฮ้ย อุ้ยได้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอาจจะนำโชคโอ้เกือบโดนแล้วเชียวอุ้ย อะไรเนี่ยทุกคน ฮึบ นี้ได้สีขาวนะคะ ชึบ อึบ ชึบ เออเวอ เออเวอเลย เออ นะคะ พูดผิด ชึบ นี่ นี่ เออ นี่ทุกคน เอ้ย ฮึบ นี่ อึบ ชึบ แล้วก็สีนี้นะคะ นี่ อุ้ย อันนี้ขังใครเนี่ย ขังทิพย์นะคะ เอาไม่ได้ขัง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกัน เออ ไปไหนดี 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 Among Us ขอใช้นี่ละกัน เออ Among Us ติดฝาเสาไฟ เฮ้ยทุกคนทำไมภาพมันสั่นอ่ะ เฮ้ย ทำไมสั่นอ่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องปกติมั้งทุกคน อุ้ยเขาวงกต โอ้โห แล้วก็ เราก็จะได้ นี่เลยนะคะรางวัล อันนี้ นี่เลยทุกคน มันเป็น Hide and Seek ตรงไหนเนี่ยทุกคนถามจริง โอ้โห มันเป็น Hide and Seek ตรงไหน โอ้โหยังไง54ขวบ อยู่นู่น โอ้โห ขี้เกียจไปอ่ะ <laughs> นี่เลยทุกคน ชึบ ฮึบ ฮึบ เอาจริงดิ เพิ่งอัดได้10กว่านาทีเอง เฮ้ย เอ้ย อ๋อ ตู้จดหมายนึกว่าอะไรนะคะ อุ้ยทุกคนคือแอบไม่เนียนเลยอ่ะ ชึบ ชึบ อันนี้คือ อะไรเหรอ งง อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ reset นะคะ โอ้โห อันนี้31เลย อันนี้37อันนี้นะคะ เท่าไหร่อ่ะ 38โอ้โห แต่ก็อันนี้35อันนี้37นะคะ ซึ่งเขาคือลูกนั่นเอง ไอ้ตัวเล็กๆอะทุกคน ซึ่งเขาไม่นับไอ้ตัวนั้นนะคะ นี่เลยทุกคน ข้างหลังนี่ไง มี36 33นะคะ นี่ ว้าว นี่ <laughs> นี่เลยอะ <laughs> ตืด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 ยังยัง <laughs> นี่เลยทุกคน ทึบ ฮึบ มีม้าด้วย ว่าแต่ข้างในจะมีหรือเปล่า อุ้ยมีทุกคน-7คือกี่ขวบอะ7ขวบบ่ อุ้ยม้าขี้ โอ้โห อันนี้ก็34นะคะ อันนี้อะไรเนี่ย คือ อ๋อ ขวาน อันนี้คืออะไร ตลกมากเลยทุกคน ทึบ จึ๊บ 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 มาเต้นกัน นี่ทุกคน มันไม่มีท่าเต้น เออ ค่อยมีเสียงมาหน่อย เออ นี่ทุกคน มันออกจากแผ่นเสียงนี้มันก็จะไม่มีเสียงมันก็จะเงียบกิ๊บเลย ขอลองใช้สิ เนี่ยทุกคน มันแบบเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเห็นเหมือนที่น้องมิวเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมมันกระตุกอะทุกคน ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันกระตุกโอเค อุ้ยมือตัวอะไรอะ ทึบนี่ทุกคน โอ้โห ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ เฮ้